ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช อยู่ ญาโณทโย สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กิตติศักดิ์เล่าขานว่าท่านเก่งและเชี่ยวชาญในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะการเรียนการสอนทางธรรมและทางโหราศาสตร์ ประสูติเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เรือนแพหน้าวัดกัลยาณมิตร อำเภอบางกอกใหญ่จังหวัดธนบุรี บิดาชื่อตุด โยมารดาชื่อจัน เมื่อพระเยาว์ทรงรับการศึกษาเบื้องต้นกับโยมบิดาก่อนไปศึกษาวิชาหนังสือ วิชาเลขลูกคิดและโหราศาสตร์ ในสำนักของพระอาจารย์ช้างวัดสระเกศ พระชนมายุสิบสองพรรษาทรงบรรพชาเริ่มศึกษาภาษาบาลีมูลกัจจายในสำนักของพระอาจารย์ช้าง ต่อมาทรงศึกษาในสำนักของพระธรรมกิติ หรือหลวงปู่เม่น และสำนักสมเด็จพระวรรณรักษ์แดงวสุทัศน์ และสำนักพระยาธรรมปีชาทิม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เข้าแปลพระปริยัติธรรม ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นครั้งแรก ทรงได้เป็นปริญญาสามประโยค ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบหก สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ทรงอุปสมบทที่วัดสระเกศ สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวัดสุทัศน์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมทานาจารย์ วัดสระเกศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระธรรมกิติวัดสระเกศเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ทรงเข้าแปล พระปริยัติธรรมอีกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เป็นปริญญาห้าประโยค และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้ปริญญาหกประโยค พระองค์คิดว่าจะหยุดสอบไม่เข้าแปลอีกต่อไป แต่รัชกาลที่ห้าทรงมีพระกระแสรับสั่งให้เข้าแปลจนได้เป็นปริญญาธรรมเจ็ดประโยค จากนั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และพุทธศักราช ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ทรงเข้าแปลได้เป็นปริญญาแปดและปริญญาเก้าตามลำดับ เมื่อทรงได้เป็นปริญญาเก้าประโยคแล้ว ก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการการสนามหลวงสอบไล่พระปริยัติธรรมตลอดมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานเป็นพระราชาคณะที่ พระปิฎกโกศล ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เลื่อนเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชเวที ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพเวที รุ่งขึ้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ควบคู่ไปกับตำแหน่งเจ้าคณะแขวงเหนือจังหวัดธนบุรี สมัยรัชกาลที่เจ็ดได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมเจดีย์และเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ในรัชกาลที่แปดได้สถาปนาเป็น พระราชาคณะชั้นเจ้าคณะรองที่ พระธรรมวโรดม สมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงโปรดสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปีพุทธศักราชสมเด็จพระสังฆราชปลดวัดเบญจมบพิตรสิ้นพระชนม์จึงได้รับการโปรดเกล้าขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชและเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ครั้นถึงวันที่สี่พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหก ทรงโปรดสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบห้า ในพระราชพิธีฉัตรมงคล พระเกียรติคุณเป็นที่เลื่องลือของเจ้าพระคุณสมเด็จคือ พระอริยภาพทางโหราศาสตร์ นอกจากนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จยังทรงเชี่ยวชาญทางพิธีกรรมและไทยคดีอื่นๆอีกหลายด้าน โดยปกติเจ้าพระคุณสมเด็จ มีพระนามัยดีตลอดมา แต่เพราะทรงชราจึงประชวรด้วยโรคพระหฤทัยวันที่แปดพฤษภาคมเกิดพระโลหิตอุดตันในสมอง ด้วยพระองค์ทรงชรามากแล้ว กายสังขารมิอาจทนได้อีกต่อไป จึงสิ้นพระชนม์ในเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิริพระชนมายุ เก้าสิบ พระชันษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่